กราบสวัสดีด้วยนะครับ อยู่ในช่อง Sans Undertale ผมจะมาเล่นเกม แปด วี แปด เหมือนเดิม โอเค อันนี้ฝนที่บ้านผมฝนตกเยอะมากเลย ที่บ้านผมฝนตกเยอะ อ่าไม่ โอ้โห ไม่ซื้อได้ไหม ไม่ซื้อได้ไหม เออเอาเป็นปืนคลิกแล้วกัน หรือว่าจะเอานี้ เอาปืนคลิกนะครับ ไม่รู้มันชื่อปืนอะไร น่าจะปืนคลิกนั่นแหละ อ่า เล่นด่านอะไรดี แน่ด่านยิงกันเหมือนเดิม ไม่เหมือนเดิม เข้าละ โอเค รอแป๊บหนึ่งนะครับ อันนี้รอน่าจะไม่นานนะ ที่บ้านผมยังฝนตกอยู่เลยเนี่ย โอ้ย เสียงหมาอีกแล้ว ที่ที่ทำไมอันนี้น่านาน นานเกิน นานเกิน เฮ้ย ผมเห็นละ เพื่อนผม เอ๊ะทำไมที่มันกากเลยอะ อ้าวเฮ้ย อะไรวะ เมื่อกี้มีคนยิงตรงเนี้ย แล้วผมตายไปเมื่อกี้ โอ้โห ทีมผมไม่ได้กาก ทีมผมกากไม่ใช่ดิ เออ ทีมผมกาก อืม โอ้โห ปืนนี้ บอกให้ฆ่าได้แค่หนึ่งอะ ฝั่งเราเนี่ยฆ่าได้แค่หนึ่ง ฆ่าใครไม่ ฆ่าใครยังไม่ได้เลย แล้วผมก็ไม่รู้มันอยู่ไหนละเฮ้ย เห็นคนปาระเบิดละ แตกหนึ่ง โอ้โห คนในเกมเนี่ยมีคนน้อยอ่ะ มันไม่มัน ถ้ามันน่ะต้องดี อุ้ย โอ้โห ไปขโมยปืนแล้วเขาเอาคืนเลย ขโมยปืน ปาระเบิดไป โดนเพื่อนตัวเอง ไหนอยู่ไหนวะ อยู่ไหนอะ อุ้ย มาเกิดตรงนี้ ดิจิตอล ดิจิตอล โอ้โห ผมใช้ปืนพกทองดีกว่า แล้วผมจะได้ปืน เอ เค มังกรม่วงแล้ว แล้วผมก็ได้แล้ว ทีเดียว รอ น่าจะวันพรุ่งนี้ โอ้ เลือดผมน้อยเฉยโดนนัดเดียวก็ตายแล้วผมอะ ไฟลัตตาโฮ ไหน อยู่ไหนวะ อือหือ อือหือ โอ้ย น่าจะยิงหัว โอ้ my god อ้าว หนึ่งหนึ่งกันเฉย อ๋อ เฮ้ย เพื่อนไม่น่าออกเลย โอ้เออแตกโดนระเบิดเงี้ย ฆ่าได้แล้วเว้ย ปาระเบิดไปก่อนตานี้ ทำไมระเบิดมันสะเทือนแรงจังวะ แล้วผมก็ไม่รู้ศัตรูอยู่ไหนด้วย ศัตรูอยู่ไหนวะ วะโอ้ย มันหลบทัน เพื่อน เฮ้ย เอาเฮ้ย ชอบเล่นอย่างนี้เหรอ ถามจริงให้เกิดบ้างเถอะให้เกิดบ้างเถอะ ถามจริงให้เกิดบ้างเถอะ พอเหอะ อยู่ไหนวะ มึงโดนนัดเดียวก็แตกแล้วมึงอะ โอ้ย กว่าจะฆ่าได้วุ้ย เฮ้ยเฮ้ยมันอยู่ฝั่งนี้มันอยู่มานี่มานี่ใช่ไหมไม่ได้มานี่หว่า โอ้โหไม่ได้มาก็บ้าแล้ว เกือบตายสี่เลือดเหลือสี่จุดเก้าขอ โอ๊ย อะไรเนี่ย จะมาหลอยเราอย่างนี้ไม่ได้ ตุ้ม นัดเดียวมึงแตก แตกจริงด้วยเนี่ยจริงด้วยขอยืมปืนหน่อย ยังไงใกล้ๆตายละ หลอยหลอยโอ้แม็กหมดพอดี แม็กกาซีนหมด ชิปหายแล้ว แตก headshot โอ้โห headshot เลยอะครับ อ่ะอันนี้ผมไม่ชนะ อันนี้ผมไม่ชนะจริงนะผมได้สิบอยู่เลย เฮ้ย ไหนวะ เอ๊จะมาเล่นหลอยเหรอ อยู่ไหนวะ โอ้ย ว่าแล้วไงมันเล่นหลอยจริงด้วย อู้ยจะแตกโอ้แตกเลย โอ้ my god อืมเฮ้ย อยู่ไหนวะ <laughs> ต่างคนยิงกันไม่โดน เออ ต่างคนต่างยิงกันไม่โดนอีกโอ้ย อยู่ไหนวะ คิดจะมาเล่นหลอยอีกแล้วใช่ไหม ไม่มีทางเอือ มีทาง รู้อยู่ไหนปาระเบิดไป จุ่ม แงะแงะ เล่นอย่างนี้มันมันจริงๆ อืมอืม headshot headshot เป็นไง ซ่ามากใช่ไหม โอ้ย เล่นอีกแล้ว เล่นแบบนี้อีกแล้ว รู้ รู้ รู้อยู่นี่ รู้เลย นั่น อ้าว เฮ้ย เล่นกันนี้อีกแล้วเหรอ ไม่ต้องหนี ไม่ต้องหนี เรามีข้อสนับสนุนในการโดนระเบิด โอ้ย เฮ้ย เพื่อนมาแล้วนี่หวะ อืม โดน ไหนอีกแล้ววะ เฮ้ย อยู่ไหนวะเนี่ย เล่นนี้ไม่ได้นะ อยู่ไหนวะ หามันเจอไหม โอ้ย นี่นี่หวะ โอ้ย หากว่าจะเจอ อุ้ย อืม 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 เป็นไง เป็นไง เอาปืนนี้ดีกว่า อือหือ เห็นแล้ว เห็นแล้ว อ่ะ ถ้าผมฆ่านี่ได้ ผมจบคลิปเลย เอาโอเค คลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ด้วยนะครับ อย่าลืมกดกระดิ่งด้วย โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยโอเคนะครับ ไปแล้วนะครับ บ๊ายบาย อย่าลืมกดไลค์นะ